สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ มันฝรั่งทอดกรอบตราโรเลอร์โคสเตอร์
บททดสอบต่อไปในบททดสอบที่ชื่อว่า
เยือกเย็นดุจภูผาน้ำแข็งนั่นเอง
และในบททดสอบนี้ก็มีไอติมแสนอร่อย ให้กินทีมละห้าลูก จะต้องทำการกินไปแช่เย็นไปสิครับ ทีมไหนกินเร็วสุดก็จะรอด แต่ถ้าทีมไหนกินช้า รายการของเราก็จะมีของหวานปลอบใจผู้แพ้เหมือนเช่นเคยอุ้ยหนาวอะ
ถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไปเลย เริ่มฮะจุ่มครับ
โอ้โหป้อนเข้าไปครับแม่แค่กินไอติมอย่างเดียว
จุ่มครับ
ก็เย็นจะแย่อยู่แล้วเนี่ย นี่ยังต้องเอาเท้ามาแช่เย็นอีกแล้วครับโอ้ยเห็นแล้วแบบหนาวขนลุกซู่
เฮ้ยนี่นิ่งมากเลยอ่ะ
มือสั่นมือสั่น เฮ้ย
ขี้กลาง
เราเรา
ออก ออกออก
<laughs> ทั้งมันก็อยู่ของมันดีๆ เดินไปเตะมันล้มซะอย่างนั้น นี่น่าจะเปลี่ยนจากแช่เท้าเป็นแช่ทั้งตัวเลยดีกว่านะครับ จะได้ยินให้มันแบบสุดขั้วกันไปเลย
โอ้ย ไม่ต้องแล้ว เอามา แล้วพูดว่า
The Camp แคมป์สุดขั้ว
เอ้ย
มาดูบทลงโทษของผู้แพ้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือจะต้องกินน้ำแข็งใสให้หมดถ้วย แต่มีข้อแม้ว่าห้ามใช้ช้อนหรืออุปกรณ์ใด ๆ ในการกิน งานนี้รับรองว่าเย็นขึ้นสมองแน่เลยอะ
เอาให้หมดเลย
หนึ่งสองจับเวลา
นะครับ ไปเลยฮะ
จับองค์กรวะเนี่ยจับคนบ้าเนี่ย
จับไม่ได้มีผลอะไรหรอก
อย่าอย่าเถียงพิธีกรไปสิแพ้น่ะ
แม่บททดสอบก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ยังต้องมาเจอกับบทลงโทษที่เป็นน้ำแข็งอีก เรียกได้ว่า เย็นสุดขั้ว
สงสาร
เออสงสารต้องทำสิ สงสารแล้วทำไม
และในฐานนี้เป็นฐานเปิดโอกาสให้ชาว camp ได้บอกความลับของตัวเองกันอย่างเต็มที่ ใครไม่อยากพูดก็ต้องพูด
ขอต้อนรับเข้าสู่ฐานเปิดใจของเรา ฐานนี้ทุกคนจะต้องเปิดใจกันแบบหมดเปลือกนะครับ
ใช่
จะเป็น
ให้เริ่มจากใคร
เรื่องอะไรก็ได้
อ่ะผมก่อนผมก่อน
จะให้ต้องให้ชี้ไหมอ่า
ผมก่อนผมก่อนผมก่อนหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าผมเคยโดนผู้หญิงหลอกทางอินเทอร์เน็ต
โอ้โห เล่ามาหาจัดมา
ก็
ตอนไหนตอนไหนอายุเท่าไหร่
สมัยนั้นม หก เพิร์ดเก้าแปด
โอ้
โอ้โห ยุคแรก
ในลูกเขาเป็นยังไง
โอ้ยหมวย
เออ
สุดสุดสุดอ๋อเขาอยู่เขาอยู่อังกฤษ
นางแบบ นะโทรไปอังกฤษ
โทรไปอังกฤษตอนก็คุยกันตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้า
เออ
โอ้โหค่าโทรศัพท์ซื้อกีตาร์ให้มันได้ตัวหนึ่งอะ
โอ้
สองแสนกว่าบาทอะเบอร์ยังจำได้เลยทุกวันนี้
โดยที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน
ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนปีหนึ่งเรารู้สึก
เคยคิดอยากจะเจอหน้าเขาไหม
เคยดิคิดตลอดเวลาคิดตั้งแต่ครึ่งปีแรกแล้ว
อ่าอ่า
แต่เขาก็จะมีด้วยแบบจะมีเหตุมาตลอดแบบว่า เครื่องบิน delay ตกเครื่องเสร็จปุ๊บเลยบอกไม่ไหวแล้วถ้าไม่เจอเราเลิกจริงๆแหละถ้าเจอดิมโอเคนะดิมจะเหมือนเดิมใช่ไหมเราก็ต้องโกงเขาไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็เลยเจอขับรถไปเจอปุ๊บมาเจอที่หน้าไปรษณีย์ขอนแก่น
เห็นไปนิดหน่อย
เป็นแลนด์มาร์คเป็นแลนด์มาร์ค
เขาบอกเนี่ยใส่ชุดลายพรางพรางอย่างงี้พรางอย่างงี้แต่เป็นชมพูผมก็เอาละจอดรถปั๊บ
อ่า
มองกระจกหลัง มันมีอยู่คนเดียวนี่หว่า ฮัลโหลถึงแล้วนะ สีชมพูนี่เหรอ อ๋อสักพักลืมล็อกรถ
อืม
เปิดเข้ามาเลย ปั๊บแล้วก็
เจอ
รู้จักหยินกับหยางไหม หยินนี่คือสิ่งที่เราเห็น
อ่า
หยางนี่คือสิ่งที่นั่งข้างเราอยู่ คือแม่งตรงข้ามหมดทุกอย่างเลย
ขาวดำเลย
เมี่ยมมาเลย
เออเออ
เมี่ยมด้วยเหรอ
เมี่ยม เมี่ยมเลย
ตอนนั้นชั่วโมงนั้นเราคิดอะไรในหัวแล้วแบบจะเอง
คิดโอ้โหคิดอะไรไม่ยี่บ้าไปเลยทำไมต้องหลอกเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ขึ้นมาเราชื่ออะไรนะถามเขาชื่อเนม ไม่ใช่ดิเอาชื่อจริงๆชื่อโอ๊ตแค่ชื่อก็หลอกแล้วอ่ะง่ายๆชื่อโอ๊ต
โอ๊ต หลอกหมดเลยหลอก
เขาหลอกว่าหลอกว่า
ใช่
หลอกทุกอย่าง
อยู่อังกฤษ
อังกฤษไม่ใช่อยู่นี่อำเภอเอ้ยอยู่ตำบลบ้านทุ่ม
ไม่ใช่
ที่ขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
ใช่ด้วยเพราะว่าเห็น
ก็คืออยู่ขอนแก่นจังหวัดเดียวกันนี่แหละแล้วก็ผ่านไป
อ่า
อ่าแล้วทุกวันนี้คุยกันอยู่ไหม
สิ่งสิ่ง
บ้า
วันนี้อะไรแต่ว่าก่อนจะเลิกกันไปเนี่ย
ครับ
เขาพูดเหรอผู้หญิงพูด
ใช่ขอกอดได้ไหม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้กอดได้ไหม
ขอตังค์ยังดีกว่า
อ่ะต่อไปต่อไป
ต่อไป
อ่าผมไปเล่าเรื่องไอวิดตายแล้วกัน
ครับ
วันนั้นเป็นวัน วันเงินเดือนออกเขาก็จะฉลองกันทีนี้ก็ ก็กลับโดยโดยผมจะมาทำงานโดยมอเตอร์ไซค์กับคุณตรงแ
มอเตอร์ไซค์
ครับ
ต่คุณตรงเนี่ยเขาเขาเซละ
ทางล่าง
ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ต่างกันไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจะพานายไปส่งที่หอเอง
อ่า
เหตุเกิดนะขอนแก่น
เย็นๆ
ใช่ในเมืองกับในมอไกลกันมาก
ขอนแก่นเหมือนเดิมครับ ใช่
ประมาณสิบกิโลสิบกิโล
แล้วก่อนจะขับไปถึงมหาลัยเราเข้ารั้วมหาลัยมาแล้ว
โอ้
ครับ
อย่างปลอดภัยแล้วแล้ว
หอนายก็พักเดี๋ยวพักด้วยกัน
ขอขอขอเล่าต่อได้ไหม ขอเล่า
พักด้วยกัน
สามคน
ต่อได้ไหม
สวิตช์ไปต้องมีอะไร
หลังจากที่เข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นมาแล้วนะฮะ
อะไรคุยกันสนุกสนานบนมอไซค์แล้ว
อ่ายังคุยกันมาเรื่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีคลอง
เขาเรียกว่ามันเป็น
ห่างประมาณเนี้ย
ที่ระบายน้ำ
ร่องอ่ะ
ประมาณเนี้ย
ที่ระยะ
ร่องระบายน้ำอ่ะประมาณนั้นใช่ไหม
ระยะความกว้างเท่ากับมอเตอร์ไซค์ลงได้พอดี
ใช่ใช่
น่าจะเป็นสามเหลี่ยมลงไปอย่างนี้
ไม่แล้วมันมันมันไม่ได้ลงอย่างนี้
เป็นทูวี
พูดมอเตอร์ไซค์จะลงไปเลย
มันเป็นตัววีไม่
พูดอย่างนี้เหมือนรู้เลยอ่ะ
หลังจากที่คุยกันมาโดยตลอดพอมาถึงตรงนี้ปั๊บคุณรัฐเงียบ
ไอคนขับเงียบ
คนขับเงียบแต่เรายังพูดอยู่เราเรียกรัฐ รัฐไม่ตอบเว้ย
อ่ะ
แต่รถยังวิ่งนะยังขับอยู่รัฐ
เลี้ยวต้องเลี้ยวนะต้องขวานะ
ไม่ตอบ
ระหว่างให้ตรงสะกิด
เออ
แล้วก็คือสะดุ้งมา
เออ
มันก็คือ เป็นช็อตที่ครูอยู่ตรงหน้า
เออ
แล้วเราคือตกใจไม่รู้ไปไปโดนสะเก็ดอะไรสักอย่างที่แบบว่ามันทำให้รถรถจะยกลอยตัวขึ้นไป คือถ้า
รถมอเตอร์ไซค์อยู่กินเลย แล้วลงตรงกลางพอดี
ตึ้งครู ตึ้งครูเออ
ลงตรงกลางพอดีแบบตึ้งเราก็อยู่
ในครูนั้นมีน้ำไหม
เราก็อยู่ข้างไม่มี
ไม่มีไม่มี
แล้วอยู่
ครู
ครูแห้ง
ท่าไหน
แห้ง
หันมาหาตรง
มันก็แค่กับคอนโซลหน้าแบบอัก
อ๋อ
เออ
ตรงก็โอเคว่าตรง
ยังมีหน้ามาถาม
พี่ดูพี่ว่า ครูสุหานี่ผู้ชายสองคนมอไซค์ เมาเมา ยกเอาขึ้นเองไม่ได้
พยายามจะยกมอเตอร์ไซค์ขึ้น ยกยังไงก็ไม่ได้คนบอก
แต่มันมีฮีโร่มันมีฮีโร่
มันมี
ฮีโร่
ยาม
security
ยามมหาลัย
อย่างเงี้ย
เขาก็ยก
แล้วผม
ไอ้รถอะไรขึ้นไปเนี่ยมันมอไซค์แล้วสุดท้ายแล้วก็มอไซค์นี่คือไปกับรถของรถกระบะของของคุณตำรวจนั้นแล้วก็เรานั่งรถดิมกลับไปที่หอ
เห็นแล้ว เออแล้วเริ่มตอนขึ้นรถมาคือแบบเงียบก่อน เงียบสองคน
ช็อกช็อก
ผมต้องไปถามมันเกิดอะไรขึ้นปะ หลับใน
เมาไงก็เมาได้แต่ว่าอย่าขับรถโดยเด็ดขาดมันไม่ได้เกิดกับเราอย่างเดียวมันลำบากหลายๆฝ่ายคือผมสัญญาผมไม่ขับอีกแล้ว
อ่ะต่อไปฮะ
มีวันหนึ่งวันซวยวันนั้นไปถ่ายรายการ
ต้อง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 เกริ่นนำก่อนว่าจำเป็นคนที่ขับยานพาหนะไม่เป็นเลยแม้กระทั่ง
จักรยาน
ไม่ไม่มี
จักรยาน
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มี skill ในการขับขี่แบบรุนแรง
แม้แต่ว่ายน้ำก็ไม่เป็น
จริงเหรออะ
แม้ว่ายน้ำก็ไม่เป็น
อ่าว่ายน้ำก็ไม่เป็นวันนั้นไปถ่ายรายการปุ๊บมีรถ
จะ
เอ ที วี ที่มันเป็นสี่ล้อที่มันเหมือนเป็นมอเตอร์ไซค์ข้างล่าง
อ่าไม่ต้องทรงตัว
อ่าเด
วงก็จะบิ้วให้บอกว่าเฮ้ยจำมันง่าย
บิดเฉยๆ
มันมันมี
อ่า
ก็ไป
สี่ล้อล้มกับบ้าแล้ว
เร่งตอนขึ้นเนินไง
เร่งตอนขึ้นเนิน
ปั๊บ คว่ำ
ในระหว่างที่จัมป์ เอ ที วี บิ๊กทุกคนกำลัง เอ ที วี สนุกสนานแล้ว
อ่า
ผมมาอยู่ข้างหน้า
อ่า
ตึ้ง หันหันไป
เป็นหงายเป็นล้อ
หันไปแล้วเห็นล้อหมุน เฮ้ย
คือเป็นพรสวรรค์มากนะครับเอ
ใครวะ แล้วเอตี้ก็ลุกขึ้นมา
ที วี ไงเออมัน
ไปทั้งหมดแถวตรงจัดแถว
เฮ้ย
ได้เวลามาพักชมข่าวเรื่องราวดีๆกันแล้วในฐานระเบียบพัก เรียกเสียงกรี๊ดจนสยามสแควร์แทบแตกทีเดียวครับสำหรับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์เจ้าของซิงเกิลดังณบัดนาวที่งานนี้ขอเซอร์ไพรส์แฟนเพลงด้วยการเดินสายแจกไอคอนณบัดนาวให้กับแฟนเพลงแบบประชิดตัวท่ามกลางเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับที่ยกทัพมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับมาร่วมกิจกรรมสุขสนุกณบัดนาวกันนะครับ
งานนี้แฟนเพลงเป็นปลื้มไปตามๆกันเลยล่ะครับ เอาใจขาเมาส์สุดๆครับสำหรับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Chat On ที่คลอดตามหลังไลน์ออกมาแบบติดๆซึ่ง Chat On นั้นมีลูกเล่นหลากหลายกว่าไลน์แชทได้หลากหลายรูปแบบทั้งการแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่งและเป็นกลุ่มแถมยังสามารถส่งข้อความแบบแอนิเมชันได้ด้วย Chat On สามารถเล่นได้ทั้งบนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ส่วนการใช้งานนั้นไม่ยุ่งยากเอาเป็นว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆเล่นไลน์อยู่แล้ว Chat On ก็จะไม่ใช่เรื่องยากครับ ได้เวลามาอัปเดตเพลงกันแล้วกับ Seed Chart Top ยี่สิบสัปดาห์นี้อันดับที่ห้าเพลงสัมผัสที่เจ็บเพลงจากหนุ่มๆวงซิล อันดับที่สี่เพลงณบัดนาวเพลงจากบี้สุกฤษฎิ์ อันดับที่สามเพลงสภาวะทิ้งตัวเพลงจากหนุ่มแดนวรเวท อันดับที่สองเพลงเสียงที่เปลี่ยนเพลงจากเบลนันทิตา อันดับที่หนึ่งที่ครองตำแหน่งแชมป์ของสัปดาห์นี้คือเพลงร่มสีเทาเพลงจากวัชราวรีพลัส
ฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดลง